คุณแม่จำหนูได้หรือเปล่า
จำได้
แม่ทำไมแม่ต้องทิ้งหนูไปตั้งแต่เด็กด้วย ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันทำอะไรให้แม่เหรอทำไมแม่ต้องทิ้งพ่อด้วย
เป็น
แม่ไม่รักหนูเลยใช่ไหม
แม่รัก แต่ว่าแม่ไม่มีเงิน แม่เลยต้องไปกับผู้ชายคนนั้น เพื่อที่จะได้เงินและส่งมาให้พ่อเลี้ยงดูหนู
เข้ามาได้เลยค่ะเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ เรากำลังจะทำกิจกรรมวันแม่กันนะคะ ที่จะเป็นลูกและให้คนดูเป็นแม่นะคะ วันนี้
Okay.
ไปเลยปะ คือหนูได้ยินข่าวมาว่าคุณแม่หนูอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ในหมู่บ้านนี้ และทำงานอยู่ที่นี่นะคะคือหนูเองก็ไม่เคยเห็นหน้าแม่เหมือนกัน แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าหน้าตาแม่เป็นยังไงนะเวลาหนูถามพ่อเนี่ย พ่อก็เอาแต่บอกว่าแม่ทิ้งไปนะ แม่ไปมีผู้ชายคนอื่น แต่หนูก็ไม่รู้หรอกว่าความจริงคืออะไร วันนี้เนี่ยหนูก็อายุสิบเจ็ดแล้วอ่ะ หนูก็อยากจะกอดแม่สักครั้งนึงอ่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครเป็นแม่หนูเนี่ยก็ช่วยแสดงอะไรก็ได้ให้หนูเห็นหน่อยนะว่าเป็นแม่ของหนูจริงๆ เดินมาข้างหน้าเลยค่ะ อุ้ยทำไมแม่หนูหน้าไปโดนอะไรมาเนี่ย แม่ต้องทำงานหนักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เสื้อผ้าก็แทบจะไม่มีใส่เลยนะ ดูเล็บดิดำปื้ดเลยอ่ะ โอ้โหแม่ แม่น่าสงสารมากเลยอ่ะ โอเค อาจจะเป็นแม่หนูก็ได้นะ หนูขอเก็บไว้ก่อน โอเค คุณแม่เข้าไปนั่งพักผ่อนในนี้หน่อย โห ทำไมคุณแม่หัวงอกเลยอ่ะ หัวงอกทั้งหัวเลย น่าจะเครียดแน่ๆเลยอ่ะ เครียดเรื่องแฟนใหม่แน่เลยอ่ะ เออแม่มีแววอยู่ อาจจะเป็นแม่หนูก็ได้นะ เอาคนนี้หนูก็ให้ผ่านค่ะ ไป ไปเลยไปเลยค่ะ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะว่าแม่พิการอ่ะ เฮ้ย แม่เราน่าสงสารขนาดนั้นเลยเหรอวะ คือหนูก็ไม่รู้อะนะว่าแม่ไปเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าอ่ะ เอาถ้าอย่างนั้นหนูขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ หนูไม่รู้จริงๆอะว่าเขาใช่แม่หนูหรือเปล่า ผ่านค่ะผ่านค่ะ ผ่านค่ะไปรอด้านในเลยค่ะ คนต่อมาค่ะ ลุกขึ้นค่ะ คนนี้โอ้โห หน้ายังเด็กเกินไปไม่น่าจะใช่แม่หนูนะ ลุกขึ้นเลยค่ะ ถ้าถึงคิวใครลุกขึ้นเลย แล้วก็คนที่อยู่ข้างหน้าตรงเนี้ยขอยิงทิ้งให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้บอกแล้วนะว่าอย่าอยู่ใกล้ ขยับออกไป จะพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาอยู่ตรงนี้นี่ คนแรกเนี่ยห้ามเลยเส้นนี้นะคะ คนแรกห้ามเลยเส้นประตูนี้นะ ใครเลยขอยิงทิ้งนะ ขยับมาเลยค่ะ หนูมีโรคประจำตัวนะ หนูเป็นไบโพล่านะ อารมณ์หนูขึ้นขึ้นลงลงนะคะแม่ แม่อย่าทำให้หนูโมโหนะ แม่ก็รู้ใช่ไหมว่าแม่ทิ้งหนูไปตั้งแต่เด็กอ่ะ หนูเป็นโรคขาดความอบอุ่นน่ะ แม่ต้องเข้าใจหนูนะ แม่ผ่านเลยค่ะแม่ โอ้อาคนนี้ค่ะแม่ผ่านเลยค่ะ แต่คนนี้เนี่ยเขาไม่ใช่แม่หนูแน่นอน เขารุ่นเราคราวเดียวกับหนูเลย อุ้ยหรือว่าคนนี้เขาจะเป็นแม่เรา แม่สวยเหมือนหนูเลยอ่ะดูดิโอเค แม่เข้าไปนอนไปนอนพักก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ แม่เป็นอะไรอ่ะ แม่หลอกหนูเหรอ อะไรของแม่เนี่ย แม่ดูเป็นนักต้มตุ๋นนะ แม่เราเป็นทหารแล้วเนี่ย ใช่เหรอวะ แม่เราเป็นข้าราชการเหรอวะ หนูไม่ชอบอ่ะ หนูไม่ชอบพวกข้าราชการอ่ะโหนี่ก็เซอร์ก็เซอร์มาเลยอ่ะ แม่จะทำงานหนักแน่ๆเลยอ่ะ โอเค หนูให้ผ่านค่ะ คนนี้ก็ผ่านค่ะ คนนี้ก็ผ่านไปเลยค่ะแม่ เอ่อ เธอไม่ใช่แม่ฉันเธออย่ามาโกหกอุ้ยหน้าตาคล้ายกันอีกแล้วอ่ะดูดิ ดูแววตาของเขาเนี่ย เขาน่าจะรักหนูมากแน่ๆเลยอ่ะ โอเค หนูให้ผ่านค่ะ คนนี้ไม่ใช่แม่หนู คนต่อไปเดินมาเลยค่ะอุ้ยคนนี้ โอเค หนูให้ผ่านอ่ะ มีส่วนคล้ายหนูอยู่ อุ้ยคนนี้ก็คล้ายหนูผ่านไปเลย ผ่านไปเลยเอาผ่านไปเลยผ่านไปเลยเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่ค่ะ คนนี้ก็ไม่ ขอโทษด้วยนะคะ คนต่อมาเดินมาเลยค่ะ คุณหมวยนี่ไม่ผ่านค่ะ คนต่อมาเดินมาเลยค่ะ คุณแม่เดินมาค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่แม่ฉัน อาจจะใช่ เอ่อ คุณแม่ช่วยพักผ่อนยืนเฉยๆนะคะ ไปเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เฮ้ย แม่เรากลายเป็นทอมเหรอเนี่ย ชิบหายแล้วแม่เรามีดุ้น รับไม่ได้ว่ะ หนูไม่เอาว่ะ ไม่ใช่แม่ฉัน อุ้ย แม่เราไปเป็นช่างทาสีแล้วเนี่ย โอเคผ่าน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 ค่ะผ่าน ไม่ฟังนี่ผ่านเลยค่ะ ผ่านเลยค่ะ ไม่ใช่แม่ฉัน ผ่านค่ะผ่านค่ะนี่เธอ พิการอีกแล้วเหรอ ขาเป็นอะไรอ่ะอุ้ยน่าสงสารนะนี่เขาพิการจริงๆนะเนี่ย ไปคุณแม่ไปรออยู่ในห้องก่อนเดี๋ยวหนูจะเลือกอีกทีหนึ่งคนนี้ไม่ใช่แม่ฉันและคนต่อไปก็ไม่ใช่แม่ฉันแม่ค่ะไปรออยู่ในห้องค่ะมามี ค่อยๆคลานเข้าไปนะ โอเค เดี๋ยวคนที่ผ่านนะคะ คุณแม่เดี๋ยวลงมาด้านล่างเลยค่ะ คุณแม่ตามหนูมาเลย เดี๋ยวมาคัดเลือกข้างในวงนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะใครยังไม่ได้กดไลค์ขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วอยากจะให้พี่ทำกิจกรรมอะไรเนี่ย คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ มาเลยค่ะคุณแม่ อันนี้คือบ้านที่หนูอยู่เองค่ะ นี่หลังนี้นะคุณแม่ แม่ขึ้นมาด้านบนเลย คุณแม่มายืนอยู่รอบๆระเบียงตรงเนี้ย ยืนเรียงหน้ากระดานเลยค่ะ ขอหนูดูหน้าชัดๆหน่อย ว่าใครที่หน้าเหมือนหนูมากที่สุด ยืนเลยค่ะ แม่มายืนเลยค่ะ คนนี้หนูขอคัดทิ้ง หนูขอโทษนะสำหรับใครที่โดนคัดออกห้ามดราม่านะ คนนี้หนูขอคัดออกค่ะ แล้วก็คนนี้ขอคัดออกค่ะ แล้วก็คนนี้หนูคัดออกค่ะ คนนี้คัดออกเหมือนกัน คนนี้ด้วย เอ้ย เอ้ยคนนี้ฉันไม่ได้คัดนะ ฉันจำได้นะ เห็นฉันเบอร์เบอร์โอ้โห แม่ฉันไม่ได้นมใหญ่ขนาดนี้นะเพราะว่าดูจากของหนูแล้วเนี่ยมันแบนมากเลยอ่ะ หนูต้องรีบเลือกแล้วอ่ะคุณแม่ หนูขอโทษนะ และหนูขอโทษ ขอโทษด้วยนะคะ อ๋อหนูลืมไปเลย แม่คนนี้เนี่ยเขาเดินไม่ได้นะเกิดอุบัติเหตุโอ้น่าสงสารมากเลยได้ยินเสียงคลานแล้วแบบ โอ้โหดูดิแม่เราลำบากขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย ขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยค่ะเร็วๆเข้าอ๋อเขาเดินขึ้นไม่ไหวว่ะตาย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 แม่หนูพิการเหรอวะเนี่ย หนูขอโทษนะ มาแม่จ๋าแม่ลงมาเลยค่ะแม่เดี๋ยวแม่รีบโหนสลิงเข้าหอนาฬิกาเลยไม่ทันแล้วแม่เราต้องวิ่งกันเข้าวงแล้วเดี๋ยวหนูเลือกเองแล้วกันนะตอนแรกว่าจะให้ญาติช่วยเลือกแต่ไม่ทันแล้วหนูว่านะเอ่อแม่หนูที่พิการน่าจะมาไม่ทันแน่เลยอ่ะน่าจะโดนภัยธรรมชาติกลืนกินเข้าไปนะ
Okay.
เอ้าแม่หนูที่พิการทำไมอยู่ดีก็เดินขึ้นได้เฉยเลยอ่ะเขาหลอกหนูนี่นาโหแม่งโคตรน่าสงสารเลยว่ะโดนทิ้งตั้งแต่ตอนคลอดแถมยังมีคนมาหลอกว่าเป็นแม่เราอีกสงสารตัวเองว่ะคุณแม่มายืนตรงนี้เลยค่ะคุณแม่ตรงขอบนี้เลยค่ะแล้วหันหน้ามาหาหนูคนไหนคือหม่ามีแล้ววะ แม่งดูไม่ออกจริงๆว่ะ สี่คนนี้อ่ะ ดูแววตาแล้วเนี่ยเขาเหมือนแม่หนูทั้งสี่คนเลยอ่ะคนนี้เนี่ยทำงานตากแดดนะหน้าดำไปหมดเลยอ่ะสังเกตไหมจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนผิวขาวนะแต่ทำงานตากแดดจนหน้าดำเป็นกระเป็นฝ้าเต็มหน้าไปหมดเลยอ่ะแต่พ่อเคยบอกอยู่อย่างหนึ่งว่าแม่เป็นคนขยันแต่ที่ทิ้งหนูไปเนี่ยเพราะมีผู้ชายคนอื่นคนนี้ก็ดูขยันทำงานน่ะคนนี้ก็เหมือนกันนะเป็นช่างเย็บผ้าอยู่แล้วคนนี้ก็ทำงานอยู่ในคอกหมูหนูจะเลือกใครดีอ่ะใครเป็นแม่หนูเนี่ยเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามและเบอร์สี่ช่วยเลือกหน่อยได้ไหมกดเลขมาเลยค่ะ หนูขอคัดคนนี้ทิ้ง เดินเดินมานี่นะคะคุณแม่กูไม่ได้แล้วว่ะหนูต้องเลือกแล้วอ่ะวงมันอยู่ในน้ำว่ะแม่แม่จ๋า แม่ แม่จ๋าหนูขอโทษด้วยนะคะ นี่แหละคือคุณแม่ของหนู หนูรู้สึกได้ถึงสายสัมพันธ์ของเราแม่รีบฆ่าหนูเร็วแม่แม่เร็วๆยิงหนูเร็วๆแม่ แม่ชื่อตำแต่ด้วยนะ แม่ชื่อตำแต่นะ คือที่หนูเลือกคนนี้เนี่ยเพราะว่าพื้นฐานแล้วบ้านหนูไม่ใช่คนรวยอะไรนะแล้วเห็นแม่คนนี้แต่งตัวแบบธรรมดานะหนูก็เลยคิดว่าคนนี้แหละต้องเป็นแม่หนูแม่หนูแน่ๆเลยขอขอคุยกับแม่หน่อยนะแม่ตำแต่จ๋าสวัสดีค่ะคุณแม่
Okay.
ฮัลโหลพี่นา
คุณแม่จำหนูได้หรือเปล่า
จำได้
แม่ทำไมแม่ต้องทิ้งหนูไปตั้งแต่เด็กด้วย ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันทำอะไรให้แม่เหรอทำไมแม่ต้องทิ้งพ่อด้วย
เป็น <laughs>
ทำไมแม่ต้องทำแบบนี้แม่ไม่รักหนูเลยใช่ไหม
แม่รัก แต่ว่าแม่ไม่มีเงิน แม่เลยต้องไปกับผู้ชายคนนั้นเพื่อที่จะได้เงินและส่งมาให้พ่อเลี้ยงดูหนู
อ๋อที่ผ่านมาคือแม่ส่งเงินให้พ่อตลอดเลยเหรอพ่อไม่เคยบอกหนูเลยพ่อเอาแต่เงินไปซื้อเหล้าเพิ่งรู้ความจริงจากแม่นะเนี่ย
อ้าวเหรอแม่ไม่รู้เลย เวลาแม่ถามพ่อพ่อก็บอกว่าพ่อเอาเงินไปให้ลูกแล้ว
ทำไมพ่อหนูมันเลวอย่างนี้นะแม่หนูรับไม่ได้เลยเนี่ยพ่อกินเหล้าทุกวันเลยแต่หนูไม่เคยรู้เลยว่านั่นคือเงินของแม่หนูขอโทษด้วยนะแม่
ไม่เป็นไรลูก
หนูเข้าใจผิดแม่มาตลอดเลยไม่คิดเลยว่าพ่อหนูจะเฮงซวยขนาดนี้แล้วแม่คิดถึงหนูบ้างไหมเนี่ย
คิดถึงมากเลย
หนูก็รักแม่เหมือนกันนะ
แม่ก็รักหนูนะ
แม่เดี๋ยวหนูส่งของขวัญให้นะเพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณแม่กลับมาหาหนูแล้วแม่จ๋าแม่รักหนูไหม
โอเคลูก รักค่ะ
หนูก็รักแม่เหมือนกันนะ
มะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจการวันแม่สนุกมากๆเลยนะขอบคุณน้องตำแต่ด้วยหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อโบค่ะ
น้องโบอายุเท่าไหร่คะ
เก้าปีค่ะ
อายุเก้าทำไมถึงใส่ชุดนี้มา
หนูคิดว่ามันมันชราดี
โอเคขอบคุณมากๆนะคะน้องโบเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่